สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 เมษายนนะครับ พุทธศักราช 2564 นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันแห่งโชคลาภโชคชัยเฮงๆรวยๆนะครับ ของสมาชิกเรานะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้กับอุดรพารวยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับอุดรพารวยครับ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่หาช่องอุดรพารวยได้ ไม่ยากครับ จะได้หาได้ง่าย ๆ มันจะเด้งขึ้นมานะครับ เวลาที่อุดรพารวยทำคลิปออกใหม่นะครับ เพราะบางท่านได้สอบถามมาว่าหาช่องอุดรพารวยไม่เห็นนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสมาชิกเรานะครับไม่ได้กดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ ครับขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้ก็ฝากสมาชิกเรานะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ คนละ 3 แชร์ครับ 3 แชร์วันนี้ขอแค่ 99 คนนะครับ 99 คนนะครับ ก็จะสรุปตัวเลขให้กับ FC เรานะครับ ทุกๆท่านนะครับ ครับกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ คุณสายันครับ ไม่ได้เข้ามาดูนานนะครับ อุตรดิตถ์ครับก็โควิดครับก็ให้รักษา สุขภาพและรักษาระยะห่างนะครับสวมแมสเวลาไปที่ชุมชนครับ ที่สาธารณะนะครับ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นนะครับเราก็ งดเว้นการเดินทางไปในที่สาธารณะนะครับให้อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่บ้านนะครับ เพื่อจะเป็นการป้องกันตัวเองและ ชุมชนสังคมนะครับแล้วก็เป็นการช่วยทาง คุณหมอหรือทางโรงพยาบาลนะครับเพื่อจะได้ ไม่เป็นภาระนะครับช่วงนี้ก็ งดการเดินทางนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับงดการเดินทางไปในที่ต่างๆนะครับ สวัสดีครับคุณซิตรานะครับ สวัสดีครับ ก็ อยากให้สมาชิกเรานะครับเฮงๆรวยๆครับในวันที่16เมษายนนี้นะครับ16เมษายนครับ ให้สมาชิกเราโชคดีนะครับ สวัสดีนะครับคุณวราพรครับสวัสดีครับ ภาพและเสียงเป็นยังไงครับภาพชัดไหมเสียงได้ยินชัดเจนไหมครับเสียง ก็มีบางท่าน FC บางท่านคอมเมนต์มาว่าเสียงเบานะครับไม่ทราบว่า ท่านอื่นเป็นยังไงบ้างครับเสียงชัดเจนไหม เสียงได้ยินชัดเจนไหมครับ ใช้อุปกรณ์นะครับใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับเสียงก็ น่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นนะครับเสียงนะครับ เสียงน่าจะชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ ถือว่า ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันดูแลรักษา นะครับเพื่อไม่ได้เป็นภาระนะครับไม่เป็นภาระผู้อื่นนะครับ ครับก็ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญนะครับช่วงสำคัญ ก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับดูแลรักษาสุขภาพ นะครับ ก็ ให้ ขอให้สมาชิกเรานะครับโชคดีนะครับในวันที่ 16 เมษายนนะครับ ทางตัวเลข ที่รวบรวมนะครับรวบรวมโดยอุดรพารวยนะครับใช้สถิติ 30 ปีย้อนหลังนะครับ 30 ปีย้อนหลังก็ถือว่า มีความแม่นยำนะครับ ก็ เข้ามาทุกงวดนะครับเพียงแต่ว่าในบางงวดไม่เข้าในลำดับที่1นะครับเข้าลำดับที่5บ้าง ลำดับที่7บ้างนะครับก็ สมาชิกถ้าลงทุนครอบคลุมก็คงจะโชคดีนะครับถ้าเรา ไม่ประมาทนะครับไม่ประมาทในการลงทุนนะครับ วันนี้ครับก็ มาวิเคราะห์ในตอนที่2นะครับตอนที่2นะครับให้สมาชิกบางท่านที่ อาจจะยังไม่ได้เข้ามารับชมนะครับรับชมใน ตอน สรุปแล้วก็ตอนโค้งสุดท้ายนะครับ ก็มาทำโค้ง วิเคราะห์ ตอนที่2ให้กับสมาชิกของเราอีกนะครับ ครับอันนี้ก็อยู่ในช่วงการ รอ FC หรือสมาชิกเราเข้ามานะครับรอ FC สมาชิกเราเข้ามานะครับ ยังไงก็ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยครับกดแชร์ให้ด้วยครับ คุณวราพรคุณ FC พี่เฟี้ยวชัดขอบคุณครับคุณพงพันธ์ สวัสดีคุณดาว สวัสดีคุณจิตราเสียงชัดเจนขอบคุณครับคุณวราพรเสียงชัดเจน คุณจันหอมคุณสมนึก ชัดเจนคุณจันเพนคุณสมัคร คุณสันเพียรครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาให้คำแนะนำนะครับ คำแนะนำนะครับ ก็ถือว่าช่วยกันนะครับช่วยกัน ในการ ทำ ช่อง YouTube นะครับ ก็ ต้องพึ่งพา FC นะครับก็มาชมนะครับ การทำ YouTube นะครับก็ต้องมีเวลานะครับ บางท่านอาจจะ บางท่านให้คำคอมเมนต์มาว่า ไม่ให้นานนะครับแต่ YouTube นะครับเขาก็ต้องการให้เราทำมีเวลาพอสมควรนะครับมีเวลาที่พอสมควรครับ ไม่สั้นเกินไปนะครับเพราะว่า ถ้าสั้นเกินไปนะครับ ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากที่แชร์ให้นะครับคุณจันหอมนะครับคุณจันหอมนะครับ คุณจันหอมแชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากครับ ครับก็ถือว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ สำหรับ คนทำ YouTube นะครับแล้วก็ FC นะครับที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ โฆษณาของ YouTube นะครับก็ต้องพึ่งพากันนะครับ พึ่งพากันนะครับ คนทำ YouTube ก็ต้องการ มีเวลามีคนเข้ามาชมนะครับ พอสมควรแล้วก็ ช่อง YouTube เขาก็ต้องการโฆษณานะครับถ้าไม่มีการโฆษณาเขาก็ไม่มีรายได้ครับเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับเราก็ต้องพึ่งพากันนะครับยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็ รับชมโฆษณานะครับไปด้วยนะครับ ต่าง ร่วมด้วยช่วยกันครับช่วยกันครับ ครับวันนี้ก็จะมา สรุปให้นะครับอีกครั้งหนึ่ง ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเข้าทางตรงนะครับเข้าทางตรงในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันที่ 16 เมษายนนะครับก็จะสรุป แนวทางให้สมาชิกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีนะครับสมาชิกที่เข้ามานะครับที่เข้ามาใหม่ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ คุณอังเปานะครับคุณอังเปา คุณจันหอมเสียงชัด แชร์ให้แล้วค่ะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ ครับก็ อยู่ในช่วง การรอสมาชิกนะครับรอสมาชิกเข้ามานะครับ ครับก็ วันนี้นะครับก็จะสรุป นะครับสรุป สวัสดีครับคุณ นานาพรครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับที่สละเวลาครับขอบคุณมากครับ ที่เข้ามาชมเช่นกันนะครับ วันนี้ ก็จะมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุป โค้งสุดท้ายนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายให้กับ สมาชิกเรานะครับ ก็มีดังนี้นะครับมีดังนี้ครับ546นะครับ546นะครับ546หรือถ้า546 804ครับ546 804 603 603 603 813 813ชุดเด่นนะครับเด่นก็ นะครับก็เป็นตัวที่ ระบาย นะครับระบายสีนะครับ อันดับหนึ่งก็46นะครับ46 46มีความน่าจะเป็นนะครับสูงนะครับ546 804 603 813ครับ สวัสดีครับคุณสวนีทันครับทันครับทันครับวันนี้ ใครชื่นชอบตัวเลขตัวเดียวนะครับก็ลงทุนที่546ครับ804 603 813ครับ537เอา5ชุดครับเลข3ตัววันนี้จัดให้5ชุดนะครับ จัดให้5ชุดตัวเลขนะครับ5ชุดครับวันนี้ คัดเน้นๆให้คัดเน้นๆให้ ครับคัดเน้นๆให้นะครับคัดเน้นๆให้ คัดเน้นๆให้5ชุดครับ5ชุด546 804 603 813 537ครับ คัดเน้นให้แล้วนะครับแล้วก็ ตัว598นะครับอย่าลืมนะครับ598 598คือเลขที่จุดธูปขอโชคนะครับอย่าลืมนะครับสมาชิกเรา บางท่านอาจจะไม่ได้ดูหรือว่าลืมไปนะครับอย่าลืมนะครับ598อีกตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นตัว จุดธูปขอโชคลาภนะครับก็จุดธูปมาเข้า2งวดแล้วนะครับเข้า2งวดแล้วก็อย่าลืมนะครับ598นะครับ เอาวันนี้สรุปให้5ชุดตัวเลขก็แล้วกันนะครับ5 4 6นะครับ8 0 4 6 0 3 8 1 3 5 3 7 5 9 8นะครับนี่ครับ6ชุดตัวเลขครับ6ชุดตัวเลข6ชุดตัวเลขนะครับ6ชุดตัวเลข6ชุดตัวเลขนะครับ ชัดไหมครับถ้าไม่ชัดจะเปิดไฟให้ครับคุณสาวนีไม่ชัดใช่ไหมครับ ถ้าไม่ชัดจะเปิดไฟให้ ครับชัดไหมครับตอนนี้คุณสาวนี ชัดขึ้นไหมครับ ชุดที่ แต้มสีให้นะคือชุด ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่น่าลงทุนนะครับน่าลงทุน ก็มี46มี15มี03มี67มี04 13 24 70 37 27 56 81 80 91 89 59 23 71 92นะครับ ครับก็คือ ตัวเลขที่น่าลงทุนนะครับส่วน ใครที่ชอบตัวเลขน้อยๆนะครับก็จัดให้ครับ6ชุดตัวเลขนะครับ5 4 6 8 0 4 6 0 3 8 1 3 5 3 7 5 9 8นะครับ598ก็ถือว่าเป็นตัวเลข จุดธูปขอโชคนะครับ598นะครับ598โอเคนะครับ คงจะ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ ส่วนเลขท้าย2ตัวนะครับเลขท้าย2ตัวก็ เลขท้าย2ตัวก็เน้นไปที่59 89 58นะครับ92นะครับ2ตัว2ตัวก็ เน้นไปที่ 92 69 89 25 59 68 46 58 71 01 90 37นะครับ ตัวที่ระบายสีคือตัวที่เน้นนะครับเน้นนะครับเน้น ถ้าชอบ ก็จัด เลขทูปนะครับ59 98 58 92นะครับถ้าชอบ ตัวเลขน้อยๆอาจารย์สรุปให้เอา92นะครับเลขท้าย2ตัวนะครับ เลขท้าย2ตัว เอา92ครับ92 59 98 58 4ชุดครับ คัดเน้นๆให้4ชุด92 59 98 58ครับ4ชุด จัดไป4ชุดสำหรับเลขท้าย2ตัวนะครับเลขท้าย2ตัวนะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับ92 59 98 58นะครับเลขท้าย2ตัวครับ แคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ เลขท้าย2ตัวนะครับท้าย2ตัว แคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับเลขท้าย2ตัวนะครับ ครับก็ คงจะจดทันนะครับคุณสวนีคงจะจดทันนะครับคุณสวนี พรุ่งนี้ยังไงถ้า ได้ตัวเลขจากวัดกุดแห่นะครับวัดกุดแห่พรุ่งนี้ทางวัดจะปล่อยตัวเลขนะครับ ก็จะนำมาทำ แจ้งมาทางให้ทาง YouTube ให้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ครับกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับก็จะได้ไม่พลาดนะครับไม่พลาดครับ ในคลิปที่สำคัญนะครับ ก็ กดกระดิ่งไว้นะครับ ถ้าไม่กดกระดิ่งไว้บางทีก็พลาดนะครับครับวันนี้ก็คงจะ มาให้แนวทางเพียงแค่นี้นะครับ ให้แนวทางเพียงแค่นี้นะครับ ก็คงจะ ขออวยพรให้สมาชิกเราโชคดีนะครับร่ำรวย ในวันที่ 16 พรุ่งนี้นะครับขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับ ครับ พบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ